สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการนี่ Dao เองค่ะ รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat ค่ะ คุณเคยไปเดินเล่นที่ตลาดนัดกันไหมคะ แล้วก็มีของกินของใช้ต่างๆมากมาย แต่มันจะมีอยู่ร้านร้านหนึ่งค่ะ ที่ขายอาหารแค่ 10 บาท 15 บาท อย่างแพงสุดก็น่าจะไม่เกิน 20 บาทค่ะ เป็นเมนูง่ายๆที่รับประทานได้ เลยโดยที่แบบเราอาจจะไปปรุงรสชาติให้มีความเผ็ดเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเอง เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราได้ไอเดียมาจากเมนูนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าเมนูที่บอกเนี่ยนะคะ คือเมนูอะไรค่ะ
เมนูของเราในวันนี้ก็คือเมนูผัดบุกเส้นค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็ฝาก subscribe ไลค์ แชร์ ที่ช่อง I am Dao หรือนี่ Dao เองเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสม บุกเส้นค่ะ อันนี้เราเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนอยู่ที่ถุงค่ะ ไข่ไก่ กระเทียมไทยทุบบุบพอนะคะ น้ำมันมะพร้าว น้ำปลา หรืออิริทริทอลค่ะ ซีอิ๊วดำ ต้นหอมหั่นท่อนค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำค่ะ เราทำไข่ที่เป็นเส้นก่อนเลยนะคะ ตีไข่1ฟองค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป กลิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะเลยนะคะ กลิ้งเพื่อให้เขาเคลือบกระทะ ให้ไข่ของเราเนี่ยร่อนดีเลยนะคะ จะได้ไม่ติดกระทะ เมื่อเสร็จแล้วก็เทน้ำมันกลับลงไปค่ะ ให้เคลือบพอนิดเดียวเองนะคะ หลังจากกระทะร้อนดีแล้วนะคะ เราก็เอาไข่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปในกระทะค่ะ แล้วก็กลิ้งนะคะ กลิ้งให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ ให้ทั่วเลยเนาะ ก็คือให้เขาหนาให้มีความน้อยที่สุดค่ะ โดยใช้ไฟวงที่อ่อนที่สุดกัน เพื่อจะไม่ให้ไข่ของเราเนี่ยไหม้ ใช้เวลาสั้นๆประมาณไม่กี่นาทีเองนะคะ อันนี้เขาก็เริ่มร่อนแล้วแต่ยังสุกไม่ดีนะคะ แต่นั้นเราก็อาจสามารถใส่น้ำมันเนี่ยใส่ลงไปก็ได้ค่ะ อันนี้เราก็ พลิกดูเนี่ยอันนี้เหลืองเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ยกลงจากเตาเลย พักทิ้งไว้ให้เย็นสักนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็เอาไข่ของเราเนี่ยที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาม้วนค่ะ ม้วนเตรียมที่จะหั่นเป็นเส้นๆนะคะ มีความหนาประมาณสัก ครึ่งเซนก็พอนะคะ หั่นไปจนเป็นเส้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่อยๆเกลี่ยค่ะ เกลี่ยนะคะ ให้เขาเป็นเส้นยาวๆเนาะ พอเกลี่ยเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ไข่ที่เราสำหรับไว้ใช้โรยเนี่ย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ นำไปใส่ชามนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ใช้กระทะใบเดิมค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เจียวกระเทียมไทยที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใครไม่ชอบกระเทียมไทยก็ใช้เป็นกระเทียมจีนก็ได้นะคะ บุบพอหยาบๆค่ะ ผัดให้พอเหลืองเลย จากนั้นก็นำบุกเส้นนะคะใส่ลงไป คุณสมบัติของเส้นบุกมันไม่เหมือนเส้นที่เป็นแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ เขาก็จะไม่ได้ดูดซึมน้ำรสชาติอะไรไปมากมาย ตกแต่งสีสักเล็กน้อยค่ะ แล้วแต่ชอบความเข้มมากเลยนะคะ เดี๋ยวอันเนี้ยเราจะเติมอีกสักหน่อยนึงเขาให้มีความเข้มเพิ่มมากขึ้น ก็ผัดคลุกเคล้าเส้นเนี่ยให้เคลือบนะคะ สีเรียบร้อยก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ออกเค็มๆหวานๆค่ะ แล้วก็ตามด้วยสารแทนความหวานค่ะ ประมาณ 1 ช้อน ถึง 2 ช้อนชานะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นก็ตกแต่งด้วยต้นหอมหั่นท่อน คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูของเราในวันนี้ซึ่งปราศจากเนื้อสัตว์ แต่เราได้โปรตีนจาก ไข่ค่ะ อันนี้ก็ตักเสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ จะเห็นว่า เอ๊ะ ต้นหอมหั่นท่อนเมื่อกี้นะคะ ที่เราใส่ไปเนี่ยไม่เห็นเลย อันเนี้ยเราก็จะใช้ ต้นหอมหั่นท่อนเนี่ยโรยลงไปเป็นการตกแต่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะ หลังจากนั้นแล้วค่ะ เราก็เอาไข่ที่เราเตรียมไว้ที่หั่นเป็นเส้นๆเนี่ยตกแต่งลงไปอีกที ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตกแต่งด้วยผักชีค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ เป็นผัดนะคะที่เหมือนขายที่ตลาดนัดเลยเนาะ อันนี้พอรับประทานแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ